สวัสดีค่ะ แม่ค้าหน้ามลมาอีกแล้ว วันนี้แม่มีสินค้าเพิ่มเติมมานำเสนอนะคะ คือโป๊ะสะอาคือโป๊ะคลุกเครื่องอะค่ะ อันนี้แม่เตรียมส่งลูกค้า แต่เอามาโฆษณาก่อน <laughs> เป็นอาหารท้องถิ่นของปัตตานีนะคะ มันอยู่ในถุงอาจจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวจ้ะ อ่า นี่ค่ะอย่างนี้ ทอดแล้วก็มาคลุกน้ำจิ้ม โรยด้วยงาขาว ซึ่งจะให้รสชาติที่แบบจัดจ้านอยู่ในระดับหนึ่งอะนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าจะเผ็ดนะคะ ลูกหยีกวนสามรสเหมือนเดิม เคยกุ้ง ตัวกุ้งเน้นๆเหมือนเดิมจ้ะ นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ ที่จะช่วยอุดหนุนสินค้า ทักไลน์หาแม่ได้ตาได้ตามในคลิปที่แม่ปักไว้ให้เลยนะจ๊ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีนะคะ จะเป็นแบบอบเนยหรืออบเกลือหรือว่ารส original ถ้าเกิดลูกค้าสนใจทักไลน์หาแม่ได้นะคะ แม่จัดให้ได้ แต่เผอิญวันเนี้ยของมันหมดแม่ยังไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอามา แต่เกิดลูกค้าจะเอาเนี่ยเดี๋ยวแม่จะรีบบึ่งไปที่แหล่งผลิตมัน รีบจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่นะคะ สวัสดีค่ะ